สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคน แม่หอมมาแต่เขาในบ้านจ้ะพี่น้อง แม่หอมมาแต่เขามาในบ้าน แม่หอมสิแม่หอมเลยก็ได้อันนี้มา <laughs> คือเก่าพี่น้องแม่หอมหิวแห้งแม่หอมก็เลยสิมาอัน เฮ็ดอัน พิซซ่านะจ๊ะพิซซ่าแม่หอมซื้อมา ซื้อมาเดี๋ยวนี้แหละจ้ะแม่หอมเมื่อยแล้วบ่ทันได้เอาของออกจากอัน อันบ่ทันได้เอาของออกจากอันนี้อยู่จ้ะพี่น้องออกจากกระเป๋าอยู่ แม่หอมหิวแห้งไหมทุกคน แม่หอมก็ซื้อมา แม่หอมไปได้ของมาหลายจ้ะทุกคนแม่หอมไปได้ของมาหลายครับ กระเทียมเบิ่งกระเทียมแม่หอมว่าแม่หอมว่าสิมาเฮ็ดพริกเผาแหมพี่น้อง อันว่าสิมาเฮ็ดพริกเผา ไปได้กระเทียมมาจ้ะทุกคน กระเทียมแบบเขาแกะแล้วแม่หอมก็สิเอามาเอามาทอดนะจ๊ะบัดนี้แม่หอมไปหาอันหมูสามชั้นบ่มีพี่น้องเขาละเก็บแล้วมันบ่แม่นหน้ามัน อันไทบ้านอันนี้กินอิหยังก็กินเป็นหน้าเนาะ แม่หอมก็ไปได้อันนี้มาพร้อมพี่น้องแนวใส่หัวแนวแนวปักผมทุกคน แม่หอมก็เลยสิมาปักผมเจ้าของ <laughs> แม่หอมก็สิตัดเชือกออกก่อนทุกคน ยามมันยามเราเฮ็ดกับข้าวแหมผมมันก็ เบิ่งแม่แม่หอมก็หนีบผมเอาเองเบิ่งพี่น้องผมบ่เกิ่งกัน <laughs> เฮ็ดไปตามภาษีภาสอนไปซั้นล่ะเนาะจ้ะทุกคน แม่หอมก็สิมาใส่ ใส่พอได้ปิดผมไว้พี่น้องอันแม่หอมบ่เป็นคนที่บ่เป็นคนมักให้ผมมันมากวาดต่อทุกคน เอามาคือใส่บ่ถูกทาง เฒ่าแล้วเลยเฒ่าเตลิดเนาะทุกคน เออใส่บ่ถูกทางจ้ะทุกคน ใส่ให้มันถูกทางก่อน คือบ่พี่น้อง พ่อไปสีธัญญาบ่แม่หอมหัดแต่ได้มาใหม่เด้เนี่ยได้มาสองอันทุกคน อันนี้คือสิแม่นหัวหลานวะเนี่ยอันนี้คือสิแม่นหัวหลานหัวเผาลีน่า <laughs> เว้าแล้วตัดออกก่อน แม่หอมบ่มักผมมากกว่าตั้งแต่ใดมาพี่น้องแม่หอมก็มัดโลดมัดขึ้นเลยจั่งซี้นะ อืมแบบมัดขึ้นเลยนะอันนี้อันน้อยพี่น้องเบิ่ง มาไว้วัดทางหลัง ไปได้บักแตงพี่น้องไปได้บักแตงมาสี่หน่วยแม่หอมก็ไปหาบักกอบ่มีพี่น้องไปหาบักฮุ่งบ่มีเลยบักฮุ่ง ซื้อของจากหลอกจากแหลกค่ะทุกคน ซื้อของจากหลอกแจกแหลก มีฮอดไก่ขะนอบ้านเขาเด้นี่ <laughs> บ้านเขาก็มีไก่ขะนอคือกันเด้ทุกคน แม่หอมก็ไปได้อันนี้มา เสียงเสียงตาไป <laughs> แม่หอมบ่ได้ คัน ตาเห็นแล้วก็มีแต่ได้เลากินเบิด <laughs> ซื้อของหลายพี่น้องถุงหนึ่งอยู่ใต้ล่างปะ หลายหลาย แบตเตอรี่เอามาไว้ถ้าใส่ถ่าน แต่ว่าถูกกันบ่บุเนี่ย ทุกคน เพียถุงหนึ่งพี่น้อง ซื้อสะซื้อทราย มื้อนี้แม่หอมซื้อของหลายหลาย สับปะรด เอามาไว้แต่กินนั่นเฮ็ดอาหารเช้าแหมทุกคน นี่มันคือสิแม่นข้าวโพด โอ้ ถั่วพี่น้องถั่ว แม่หอมก็สิเอามา เอามาต้มเนาะจ้ะเอามาลวก ลวกแล้วก็เอามาไว้ถ้าใส่อั่นยามเรากินสลัดแหมทุกคน อันลวกแล้วแล้วบัดนี้แม่หอมก็สิเอาใส่ถุง ใส่ถุงยามมื้อเช้าเราเราอยากกินสลัดจั่งซี้ เราก็ออกมาใส่เทื่อละหน่อยพี่น้อง ข้าวโพดแหน่แล้วก็ สับปะรดแหน่ หัวหอม แม่หอมก็ไปได้หัวหอมมาแม่หอมไปซื้อขนมเส้นพี่น้องไปซื้อขนมเส้นอันนี้มันซีอิ๊วดำ ไปซื้อขนมเส้นทุกคน ซื้อไว้อั่นบ่อยากไปดูนะไปดูแบบว่า รถแม่หอมมันเป็นรถชาร์จเนาะจ้ะเนาะมันเป็นรถชาร์จเฮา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 ต้องไปแบบ อันใดประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะจ้ะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้น้ำแข็งก็ตกพี่น้อง ถ้าแม่นสมมุติว่า อันห่าลางเที่ยคันน้ำแข็งตกจั่งซี้ไฟดับพี่น้องก็บ่มีอินเทอร์เน็ตเด้อแม่หอมบอกไว้ก่อนก็สิบ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะจ้ะทุกคน บ้านแม่ไก่คือกัน เมื่อคืนนี่ก็ได้ยินข่าวว่าไฟดับ บ้านแม่ไก่นี่น้ำแข็งแห้งหลายเด้พี่น้อง น้ำแข็งมื้อนี้น้ำแข็งมืดตึ๊บมาเลยมึงจังหรอ มึงข้างนอกพี่น้องมืดตึ๊บตีเลยค่ะ น้ำแข็ง น้ำแข็งตกพี่น้องไปไสก็ยากหลาย มีหยังเฮาก็ มีหยังเฮาก็กินไปเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ เฮาบ่ได้ออกบ้าน ก็มี โอ้แม่หอมลืมเอาอันนี้ใส่ เอาแม่หอมตัด เฮ็ดเตาไว้แล้วล่ะ หิวข้าวจักสิกินหยังพี่น้องแนวมันง่ายที่สุดก็คือพิซซ่าพิซซ่าแม่หอมก็บ่เฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเองก็ลงทุนหลาย ต้องซื้อ นั่นซื้อนี่มาใส่ซื้อสำเร็จก็ง่ายๆเนาะเฮาก็กิน อันใดง่ายๆได้เฮาก็ง่ายนะพี่น้องเฮาบ่ต้องไปยากเพราะว่าแม่หอมก็กินผู้เดียวนะจ้ะทุกคน ถ้าแม่หอมบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์ผู้ใดหรือว่าหยังนี่แสดงว่า บ่มีเน็ตเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าหน้านี้เราต้องระวังไว้แหมทุกคน เพราะว่าหยัง คันนั้นแหน่จั่งซี้ เน็ตหลุด เน็ตหลุดดู๋ดู๋พี่น้องหน้าหน้าน้ำแข็งเนี่ยเพราะว่าถ้าน้ำแข็งมาหลายนี่ มันสิมักสิหลุด หายไปซื่อทางเที่ยไฟบ่มีได้ดังไฟพี่น้อง ดังไฟกันหนาวดังไฟผิง บ่มันบ่ง่ายคือ อั่นบ้านเราเด้อจ้ะทุกคน อยู่ประเทศนอกนี่เราต้องเตรียมตลอดเวลาตั่วพี่น้องอยู่เอ่ออยู่จั่งซี้เราต้องเตรียมตลอดเวลา เตรียมหยังเตรียม ไม้ขีดเตรียมไฟฉาย เตรียมฟืนพี่น้องหน้าหนาวนี่แฮ่งสำคัญฟืน ฟืนเอาไว้ท่าดังแก้หนาวนะทุกคน อืม ไม้ขีดนี่เราต้องมีไว้ตลอดเลย ถ้าแม่นสมมุติว่าไฟดับ กับโทรศัพท์นี่เราก็ยังสิแยงได้พี่น้อง อั่น คันแม่นไฟดับเราก็ยังว่าเปิดได้เปิดได้แต่ว่าบ่มีเน็ตเดะพี่พี่น้องบ่มีเน็ตก็หันแต่นั่นแต่นั่นอยู่หั้นนะ เพราะว่าโทรศัพท์เราก็ต้องได้ใช้เน็ตเนาะทุกคน มันยากก็เดี๋ยวแม่หอม เก็บของเข้าตู้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ มันสิโดนโดน อั่น ไทพี่น้องก็สิ เบื่อหน้าแม่หอมเนาะอย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้ะเด้อเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงผู้เฒ่า เลี้ยงผู้เฒ่าเลี้ยงยายหอม เลี้ยงผู้เฒ่าขายงายังได้ค่าเดะพี่น้อง เลี้ยงช้างเลี้ยงช้างน้อยตายจ้อยค่ะบ่มี <laughs> เว้าไปเว้าไป นั่งรอพิซซาพี่น้อง <laughs> นั่งรอพิซซา อันน้ำแข็งพี่น้อง ว่าน้ำแข็งตก มื้อนี้มื้อวันนี้มี น้ำแข็งนะจ๊ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งกำลังตก ตกแต่มื้อคืนนี่เด้เบิ่งข้างนอกข้างนอกบ้านทุกคน อืม คือซะ อัน หาลางเที่ยแม่หอมอันอันเบิ่งพื้นแหมพี่น้อง พื้นคือจั่งอั่น มื้อวานนี่แม่หอมเบิ่งในคลิปมันคือจั่ง มันเป็นคืออั่นมันเป็นคือจั่ง บัดเบิ่งยังมันเป็นนำกล้องแม่หอมบ่เหรอเบิ่งพี่น้อง อันมันมันเป็นสีลอกๆมื้อวานนี้แม่หอมลงคลิปแล้วแม่หอมอั่นเห็นอั่น อยู่ในไอ้อยู่พื้นนี่แหมทุกคนมันคือจั่งอั่นมันคือจั่งอั่น มันคือจั่งเป็นอั่น เป็นตะไคร่นี่แหมพี่น้องมันคือเป็นคือจั่งเป็นตะไคร่คือจั่งเราบ่ล้างบ่ขัดจักเที่ยแต่บ่แม่นเดะพี่น้องมันเป็นนำหยังแม่แม่หอมก็บ่รู้คือกันน่ะเบิ่งเบิ่ง ห่าลางอันเป็นเขียวหลืบๆแหมพี่น้องเป็นเขียวเขียวคือจั่งอั่นคือจั่งเราบ่ทำความสะอาดจักเที่ยนี่แหมทุกคน เนี่ย เออปฏิว่าอ้าแม่ใหญ่อันนี้แหม ผู้ดีผู้งามกะด้อกะเดี้ยพื้นมันคือบ่ถูจักเที่ยบ่แม่นเดะทุกคนบ่แม่นเบิ่งดีดีเด้อ <laughs> เดี๋ยวแม่หอมเอาพิซซ่าออกมาก่อนนะจ๊ะทุกคนเนาะ ให้แม่หอมเอาพิซซ่าออกมาก่อน อีดไฟกันทุกคนอีดไฟก่อน พิซซ่าสุกแล้วโอ้ยเหลียงอลามเลยพี่น้องเด้อ สมกับแม่หอมหิวหิวอยู่พอดีเบิ่งทุกคนอุ้ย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 มันก็สิไหลปิ่นท้องอยู่พุ่นแล้วทุกคนเลย แม่หอมก็สิตัดเนาะจ้ะเนาะตัดก็สิว่าเห็นมีดอีกแล้วทุกคนเห็นก็บ่เป็นหยังดอก แม่หอมก็สิหั่น กรอบดีดีพี่พี่น้องพิซซ่าซุมนี้กรอบดีดีจ้ะ แล้วก็ เอิ้นผัวจักบาทก่อน ผัวเราอยากนำบ่ Hello my darling Window pizza ฮะ Komma ta sal แหมทุกคนเป็นตาแซ่บตาแซ่บอยู่ได้หาลางเที่ยก็ได้ แม่หอมก็มักกินอยู่หาลางเที่ยก็ได้ มันกันตายได้แหมจ้ะทุกคนกันตายได้อยู่ มาจ้ะแซ่บๆกับแม่หอม อันห่าลางเที่ยแม่หอมเบิ่งคลิปเจ้าของเนาะจ้ะทุกคนคันเว้าแล้วก็บ่แล้ว อันแม่หอมเบิ่งคลิปเจ้าของ ห่าลางเที่ยมันไปถืกพื้นแหมพื้นมันเป็นมันเป็นมันมันก็เป็นนำกล้องหั้นล่ะพี่น้องมันเป็นนำกล้องแม่หอมล่ะ เพราะว่า เขียวลืบลือเขียวคือจั่งอันคือจั่งตะไคร้จับอันคือจั่งตะไคร้จับไอ้ จับพื้นน้ำคือจั่งมันอยู่ในน้ำแหมแต่ว่าทั้งๆที่มันบ่แม่นเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่งน่ะเห็นบ่น่ะเห็นบ่ น่ะเห็นบ่ น่ะเห็นบ่พี่น้อง ห่าลางเที่ยแม่หอมลงคลิปแม่หอมเห็นโอ้บ้านแม่ใหญ่อันนี้แม่คือเป็นเขียวหรือมันเป็นนำกล้องทุกคนน่ะเห็นบ่ห่าลางเที่ยมันก็เขียวห่าลางเที่ยมันก็บ่เขียวเบิ่ง เนี่ยขนาดว่าถูซุมื้อเบิ่งคันเบิ่งคักๆมันบ่มันบ่ได้เขียวเด้ทุกคน เออ
Alles gut.
อือฮึ เป็นตาอยากอันเป็นตาอยากหัวคือหยังนี่เห็นแล้วอันมันเป็นนำกล้องแม่หอม มันเป็นนำกล้องเด้อทุกคนเด้อแม่ หอม
Hvorfor tar du en ny? Du har jo gammel.
อืมบัดนี้อัน แม่แม่หอม
Bruker den før.
แม่หอมก็เลยคิดว่าอ้าวห่าลางเที่ยพี่น้องเห็นบัดสิว่าเอ้าพื้นบ้านแม่ใหญ่อันนี้แหม มันคือจั่งเป็นเขียวหลืบหลือคือจั่งอั่นขี้ไคลน้ำเกาะบ่แม่นเด้อจ้ะทุกคนบ่แม่นแม่หอมขอแก้ไขเด้อจ้ะเด้อคันห่าเห็นพื้นนี่มันเป็นนำกล้องแม่หอมมันเป็นนำกล้องเด้อจ้ะทุกคนเด้อเบิ่งเด้อพ่อ น่ะเห็นบ่เห็นจั่งซี้เห็นบ่ห่าลางเที่ยเขียวหลืบหลือห่าลางเที่ยก็น่ะเห็นบ่คะห่าลางเที่ยมุมเนาะมุมมันจั่งซี้แม่นบ่น่ะเห็นบ่น่ะเห็นบ่พี่น้องห่าลางเที่ยมุมมันเขียวจั่งซี้เออจั่งซี้แหม เนี่ย ห่าลางเที่ยก็แกล้งคันนั้นจั่งซี้ก็บ่เป็นมันเป็นนำกล้องแม่หอมเด้อจ้ะเด้อทุกคนเด้อบอกบอกไว้ก่อนล่วงหน้า ปฏิว่าอ้าบ้านแม่ใหญ่นี่บ่ถูจักเที่ยดูดฝุ่นอยู่พี่น้อง <laughs> แม่หอมแก้ไขแม่หอมแก้ไขพี่น้อง เออ ห่าลางเที่ยแล้วว่าเขียวดำไปอันดำคือจั่งอัน เฮาบ่ทำความสะอาดจักเที่ยนี่แหมพี่น้องโอ้เป็นตาอยากหัวหายเหลีย มาเฮ็ดขายหน้าขายตาแท้กล้องนี่เออคนผู้ดีผู้งามกะด้อกะเดี้ยจั่งใดจั่งค่อยสิมาพื้น คือขี้ไคลน้ำเกาะนี่แหมทุกคนย่างก็สิมื่นพู้นแหล้วคันแม่นสิมาอั่นสีแนวนั้น อืม เว้ามาก็กินก่อนพี่น้อง <coughs> อันแม่หอมเบิ่งคลิปเจ้าของห่าลางคลิปพี่น้อง อืมผู้สังเกตก็สิดราม่าเนาะทุกคนเนาะ ผู้สังเกตก็สิดราม่าอืม อืม อืมแม่หอมขอไปขอกระดาษก่อนพี่น้อง นี่ต้องใส่กระดาษพี่น้อง <laughs> อืม น้ำแข็งตกหลายมื้อนี้มื้อแลง หาเที่ยแม่หอมเป็นสีมิดๆก็แสดงว่าบ่มีบ่มีเน็ตเด้อจ้ะเด้อคัน คันน้ำแข็งตกหลายๆเน็ตสิเน็ตสิบ่มีเด้อจ้ะเด้อ เมื่อคืนบ้านแม่ไก่ก็ไฟดับ น้ำแข็งพี่น้อง น้ำแข็งมันตก มันตกลงจั่งซี้แม่นบ่ นำสายไฟนำปลายไม้มันสิไปเกาะพี่น้องมันสิไปเกาะเย็น อื้อ เน็ตก็หลุดพี่น้อง ฮอดเน็ตพู้นล่ะหลุดนั่นน่ะ เน็ตหลุดก็มิดซีรีส์ล่ะแม่หอมก็ไปเล่นบ้านผู้ใดบ่ได้แล้วแม่หอมก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อคนทุกคนที่มาเล่นกินน้ำเย็นๆบ้านแม่หอมเด้อจ้ะเด้อบ้านแม่หอมน้ำเย็นเย็นเบิ่งแต่ทางนอกก็โลด <laughs> น้ำเย็นเย็นขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งที่มาให้กำลังใจแม่หอมเนาะจ้ะเนาะที่ทุกคนมาให้กำลังใจแม่หอมแม่หอมก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆแม่หอมก็ไปกินน้ำเย็นนำพี่น้องคือกันล่ะจ้ะ อันแม่หอมเห็นในบ้านแม่หอมก็ฟ้าวไปไปขอน้ำเย็นๆกินนำเนาะจ้ะเนาะว่าคันตื่นขึ้นมาแม่หอมก็เบิ่งปั๊บโลดล่ะเบิ่งบ้านเจ้าของว่ามีผู้ใดมาเล่นนำแหน่น้อจั่งซี้แหมพี่น้อง อืม เห็นพี่น้องมาเล่นนำจั่งแม่หอมก็ฟ้าวตักน้ำมาให้กินเด้อ <laughs> อืมฟ้าวตักน้ำมาให้กิน มื้อเช้านี้แม่หอมกลับมาแม่หอมหัวดำปี๋ปีพี่น้องหน้ากะดำหัวกะดำไปหมุนเตาถ่านไปเก็บถ่านซอยลุงศักดิ์ <laughs> เลาพาแม่หอมอั่น เลาพาแม่หอมเข้าตู้อบมื้อมื้อเช้า อืม ไปขอกินน้ำเย็นเพิ่นเพิ่นก็เลยว่า ไปแม่หอมว่าซั้นว่าข้อยสิพาไปเอาถ่านขึ้นจากเตาว่าซั้นว่าแม่หอมไปนั่งเบิ่งซั่วออกมาแยงกระจกเบิ่งจนตื่นเจ้าของพี่น้อง <laughs> หยอกหยอกหยอก ตีกันฆ่ากันพี่น้องเอ้ย แม่หอมก็เบิ่งข่าวไปนำเนาะ ทำคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้มื้ออื่น น้ำแข็งตกหลาย น้ำแข็งตกหลาย หาเที่ยแม่หอมเป็นสีมิดๆก็แสดงว่าเน็ตบ่มีเด้อจ้ะเด้อ แม่หอมบอกไว้ล่วงหน้าซื่อๆดอก หาบ่บ่อันหาเน็ตมีก็แล้วไป แม่หอมย้านแหมทุกคนคันแม่นมันตกมามืดตึ๊บตึงจั่งคันมันมืดตึ๊บจั่งซี้ ห่าลางเที่ยเน็ตก็บ่มีห่าลางเที่ยไฟก็ดับพี่น้อง อืม แม่หอมก็ตาเลาไปเตรียมเอาฟืนมาไว้จ้ะทุกคน ฟืนมาไว้ห่าเที่ยไฟดับก็สิได้ แอร์ก็สิดับเนาะจ้ะพี่น้อง แอร์ก็สิดับ น้ำก็บ่มีเด้ทุกคนอยู่นี่ต้องไฟฟ้าอย่างเดียวเด้ อืมห้องนงห้องน้ำแม่หอมสิเอาใส่ แม่หอมก็สิกรอกน้ำไว้เด้จ้ะกรอกน้ำไว้เป็นถังเป็นถังไว้น่ะจ้ะทุกคนห่าเที่ยห่าเที่ยไฟไฟดับจั่งซี้ น้ำก็สิเย็นแม่นบ่พี่น้องน้ำก็สิบ่มาเดะน้ำก็สิดับไปคือกันเดะทุกคนอยู่นี่มันต้องไฟฟ้าตัดอย่างเดียวเลยจ้ะพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้ะเด้อแม่หอมก็ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย